แล้วเป็นพิมพ์ที่ตกสำรวจแต่ในหนังสือรวมวัตถุมงคลหลวงปู่บุญน่ะที่เขาเอาพระจากพิพิธภัณฑ์มาเนี่ยเขามีอยู่แล้วอันนี้เป็นพิมพ์สะดุ้งกลับนี่ เอานี่ดีกว่า Top Line Diamond ที่น่าใช้
เนี่ย
สุดๆ
เนื้อผงพุทธคุณด้วย
อันนี้น่าใช้สุดๆนะครับ
เจอแต่เนื้อดินนะครับอันนี้เนื้อผงพุทธคุณนะครับ
ถามว่าหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนี่ยนี่เป็นพิมพ์พระสังกัจจาย เอาหนังสือมาเปิดหน่อยสิ อันนี้เป็นพิมพ์พระสังกัจจาย เราก็จะมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง หนังสือโบราณเนี่ยดีนักแล อันนี้ก็ปู่ภูวัดอินอันนี้ก็ปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่ โอเค
นี่ชัดเจนเลยครับ
โอเค ซึ่งเจอแต่เนื้อดิน
ใช่เจอแต่เนื้อดินเนื้อผงพุทธคุณอย่างนี้
พิมพ์นี้มีทั้งเนื้อดินและเนื้อยา พิมพ์เนี้ยมีทั้งเนื้อดินและเนื้อยาโอเคไหม
แต่ผมว่าเนื้อยางเจอน้อยกว่าองค์นี้
เนื้อยาเจอน้อยกว่าเนื้อผง
ครับนี่เนื้อผงพุทธคุณ
และผงพุทธคุณ นะแล้วปู่บุญเนี่ย ถามว่าพระท่านเนี่ยเพิ่มบุญเพิ่มวาสนาอยู่แล้ว แล้วสังกัจจายของท่านล่ะ
มีซับด้วยดิเพิ่มซับด้วย
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะถ้าคุณไม่เล่นพิมพ์นี้ปุ๊บคุณจะไม่มีพิมพ์สังกัจจายปู่บุญเล่นเลยนะ พระสังกัจจายหลวงปู่บุญมีพิมพ์เดียวคือพิมพ์นี้ คุณแปลกใจไหมทำไมคุณจึงไม่ค่อยได้เจอ พระหลวงปู่บุญพิมพ์พระสังกัจจาย
เพราะ
เพราะท่านสร้างไว้พิมพ์เดียวนี่ไงแต่หนังสือเล่มนี้ลงไว้แต่คนไม่รู้ เห็นป่ะเราจะไม่ค่อยคุ้นหรอกกับคำว่าพระสังกัจจายปู่บุญน่ะ เราไม่คุ้นกับพระสังกัจจายปู่บุญใช่ไหมล่ะ เพราะพระสังกัจจายบุญทำแค่พิมพ์เดียวแล้วเป็นพิมพ์ที่ตกสำรวจแต่ในหนังสือรวมวัตถุมงคลหลวงปู่บุญน่ะที่เขาเอาพระจากพิพิธภัณฑ์มาเนี่ยเขามีอยู่แล้วอันนี้เป็นพิมพ์สะดุ้งกลับนี่
ลงกล้องหน่อยครับ
โอเคนะ
โอ้ใครที่เก็บจะรีบเก็บนะครับผมบอกให้อย่างนี้หายากโปรแล้วไม่อายเลยเนื้อผง
เอาว่าพิมพ์เนี้ยมีทั้งเนื้อดินเนื้อยาและเนื้อผง
แต่เนื้อผงนี่เจอน้อย
แต่ผงล้วนปู่บุญน่ะจะเจอน้อยท่านเปลืองผงไงท่านจะไปผสมกับว่านจะเอาไปผสมกับเนื้อยาจินดามณี ผงล้วนของท่านพบน้อย ถ้าส่องไปแล้วเนื้อเหมือนแล้วเนื้อเป็นเม็ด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 เหมือนพระปูภู ถามว่าเนื้อเหมือนอะไรนะขยับไฟมาส่อง เหมือนปูภูไหม
เก่ารู้เราสัมผัสได้เลยว่าเก่า
เนี่ย เอางี้ดีกว่าเก็บพระในบ้านเป็นร้อยล้านอ่ะมีสังกัจจายปู่บุญไหม แล้วปู่บุญเนี่ยท่านสุดๆของด้านเรียกทรัพย์เพิ่มวาสนาเพิ่มเลยแล้วพิมพ์พระสังกัจจายอ่ะ นี่สังกัจจายพิมพ์เดียวของท่านนะ นี่
ผมเพิ่งจะเห็นองค์แรกครับเจอแต่เนื้อดินครับพิมพ์นี้
เอาเพื่อนๆ
องค์ดาราสวยมากครับ
ต้องบอกว่า อะไรนะ
องค์ดาราสวยมากครับ
อ๋อ ดาราเป็นแค่เนื้อดินอันนี้เนื้อผงสุดกว่าเยอะเจอองค์แรก องค์แรกและแทบจะองค์เดียวด้วย นี่สาเหตุที่ท่านไม่ค่อยทำเนื้อผงมากนักเพราะผงเนี้ย เป็นผงวิเศษต้องเก็บไปผสมใส่กับว่าน ครับผงล้วนนี่หายากจริง
ปิด 35,000 บาทครับพี่โอ๊ต
ฮะ 35,000ทองก็30,000แล้วมั้งดูทองหนาตับเลย
โอ้ท้องหนามากครับท้องหนา
ทองก็ 30,000 แล้วครับ
ท้องหนาเลยนะยังดีเลยท้อง
ทองก็ 30,000แล้ว
แต่ว่า
2 นาทีอ่ะไป เนี่ยเก็บพระเครื่องยังไง ให้มีความสุข
ต้องเก็บหายากเนี่ยครับ
เก็บหายากเนี่ยคนดูเป็นเนี่ยเขาจะตามตื้อคุณ คุณแขวนไปไหนคุณก็มั่นใจแล้วแขวนนะคุณจะได้สิ่งดีๆจากพุทธคุณของคุณพระจริงๆด้วยครับ แล้วพอคุณแขวนไปให้ในสายวัดกลางเขาดูนะ เขาบอกเจอดิน100 องค์ยังไม่เจอผงองค์เดียวอย่างเงี้ย
ใช่ นี่การันตีเลยว่าผมตัว
คุณสามารถจะบอกกับเพื่อนคุณได้ว่าอันเนี้ยองค์เดียวที่เห็นในตอนนี้นะ ถ้านายมีหามาแข่งกันนะโอ้มันยากนะมีตังค์แล้วเขาขอเราไม่ขายเขาหาที่ไหนไม่ได้มันเท่จริงๆนะครับ
ตอนนี้ 20,000 บาทครับ
เวลาเดิน
25,000 บาทครับ
นี่
35,000ครับ 40,000 บาทครับพี่พรโมเล่ครับมีเงินยังหาพระอย่างนี้ไม่ได้องค์ที่สองไม่ได้แน่
ยาก
ตอนนี้อยู่ที่ 40,000 บาทนะครับ
นะฮะต้องบอกว่า พระปู่บุญแล้วคือเนี่ยคุณเห็นไหม พิมพ์ที่ยืนยันโดยหนังสือ เป็นปู่บุญแล้วพระหลวงปู่บุญแล้วเนื้อผงล้วนหายากกว่าดิน100 ต่อ 1อ่ะ ดินยังองค์ละ 2-3 หมื่นอ่ะ
อยู่ที่ 40,000 บาทครับตอนนี้ครับ 40,500 บาทครับ 41,000 บาทครับตอนนี้ครับ
โหแล้วเป็นพิมพ์เดียวกันในหนังสือนี่จบชัดเจนครับ นี่ไม่ต้องไปถามใครเลยเพราะมีในหนังสือโบราณเนี่ย ทอง30,000เลี่ยงไม่ได้หรอกครับทองหนาตับเลย
ดูห่วงดีห่วงเบลอเลย
ใช่ทองหนาน้ำหนักเยอะก็ห่วงใหญ่
อยู่ที่ 42,000 บาทครับ
42,000คุณพระปู่บุญเนี่ยนะเนื้อดินคุณบางพิมพ์คุณจะได้ลงเป็นแสนสังฆจายของหลวงปู่บุญซึ่งเป็นพิมพ์เดียวที่เป็นพิมพ์พระสังฆจายของท่าน โหแล้วราคานี่พร้อมทองตลกไปแล้วอะ
เจอพระแบบนี้นึกถึงพี่ทวีเลย
โหถ้าใครเก็บปู่บุญอันนี้หายากสุดในปู่บุญในเล่มเนี้ยยังแทบจะไม่มีลงผงล้วนเลยเอา
43,100ครับ
ในเล่มเนี้ยยังแทบจะไม่มีลงผงล้วนเลยเอาว่าพระผงเนี่ยคือคุณวิเศษนักแลครับ
นี่43,300ครับ หายากครับ
หายากแล้วโอ้พระเปล่าๆเนี่ยเผื่อพระเปล่าๆคือคุณจะให้50,000 60,000 แสนนึงก็ไม่มีครับ
สมว้าว 40,000 รวยสุด
หายากจริงครับ โอ้43,500พี่ปาวเรศ ทันแต่ไม่ทันพี่ณัฐวุฒิเพราะราคาเดียวกัน โหถ้าพี่ณัฐวุฒิไม่ใส่435นี่เสร็จพี่ปาวเรศ วันนี้ใครได้โชคดีโอ้โหผมบอกว่าในหนังสือยังแทบไม่มีเนื้อผงให้เห็นเลยคุณเห็นไหม เนี่ยแคปหน้าจอนะครับถ้าเล่นพระเนี่ยเล่นให้พิมพ์ตรงกับหนังสืออันนี้ไม่ใช่หนังสือแคตตาล็อกขายพระนะเป็นหนังสือรวบรวมวัตถุมงคล ซึ่งเขาเอาพระที่มีในพิพิธภัณฑ์วัดกลางเนี่ยมาถ่ายเก็บไว้
หนังสือสมัยโบราณสมัยก่อน
โอ้พี่ณัฐวุฒิเก็บแบบนี้นี่สบายเลย ต้องบอกเพื่อนๆนะที่ให้โอกาสผมก็แค่นำมีโอกาสนำมาให้ นะฮะ เนี่ยผงพุทธคุณเนี่ยยังแทบไม่เจอเลยครับผมจะบอกให้ อ่ะ อันเนี้ยเจออยู่องค์หนึ่งเขาไม่ขายผมนะซุ้ม เนี่ยรัตนไตรเนื้อยาเนี่ย นี่ นะมีอยู่องค์หนึ่งเจอเขาไม่ยอมขายผม ดูเล่มนี้เพลินชอบ เนี่ยเล่นตามพิมพ์ในหนังสือเล่มเนี้ย สบายใจหมดแล้วเจ้า
ครับ
ผมก็ จะนอนท่าเดียวเลยถามพอยังผมเคยแบ่งพิมพ์นี้ให้แฟนเพจผมไปนะ
โอ้พิมพ์ลูกคุณภาพมันค้อนเหรอ
หายากแล้ว แม่องค์นี้นี่น่าที่จะนะ น่าที่จะเลี่ยมทองประหยัดทองนี้ด้วย
เพราะอะไรครับ
ปิดตาปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
โอ้ แล้วดูง่ายมากเลยเนื้อ
นะปิดตาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่ อ้าว เนี่ยปิดตาพ่อทา ก็หลายแสนปิดตาปู่จันก็หลายแสนแล้วปิดตาปู่บุญล่ะปิดตาปู่บุญวัดกลางบางแก้วเอา อันนี้เป็นเนื้อที่เอาเนื้อชินจากพระกุโบราณมาหลอมทำที่เขาเรียกว่าเนื้อคล้ายขี้นกเขาเป้า เนี่ยราคามายังลูก
8,000 บาทครับ
อ้าวไม่ขานนะไม่ขานจะกดเวลาได้ไงอ่ะ
8,000 บาทครับตอนนี้ครับ
หลัก2 นาทีราคามาเวลาเดินนี่ ถ้าถามว่าพระ โลหะปู่บุญน่ะ อะไรที่ดีอ่ะผมยกให้นี่เลย ผมยกให้ปิดตา นะครับผมยกให้พระปิดตาที่เอาพระกุจากกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีมาเป็นมวลสารที่ทำเขาเรียกว่ามวลสารในฤาษีเสกมาแล้วครับ
อยู่ที่8,000 บาทครับตอนนี้ครับ
ฤาษีเสกมาแล้วนะครับและเอาพระที่พระฤาษีท่านได้เสกมาแล้วเนี่ย
9,900 บาทครับ
นะฮะมาเป็นมวลสารคือดีนอกดีในพุทธคุณพระกุที่ฤาษีเสกมาแล้วแล้วปู่บุญมาเสกกำกับสำทับอีกนี่ พระรุ่นนี้จะมีไม่เยอะเพราะจะถูกจำกัดโดยที่ว่าเนื้อพระกุมีเท่าไหนเอามาเทพระได้เท่านั้น ผมจะบอกเสมอว่าพระหลวงปู่บุญที่ผมชอบมากๆอ่ะก็คือ
เนื้อชินนะครับ
เนี่ยที่เอาเนื้อชินมาทำนี่ก็ นี่แหละ ที่ดีเขาดีที่สุดนะ
มีพิมพ์ละไม่กี่องค์เองพระเนื้อชินอะพระเนื้อน้อย
พิวราเทพสองหน้าแซวองค์พิมพ์พ่อทาสองหน้าข้างบนใช่ไหม
ตอนนี้10,000 บาทนะครับ
เหลือเวลา40วินาทีโอ้โหถ้าพระปู่บุญ10,000เล่นมาเนี่ยเจอปิดตาปู่บุญเนื้อชินกี่องค์ดีวะเมกะพัทยังเจอได้นะ
ครับจะเยอะ
เมกะพัทเจอได้ ถ้าเนื้อชินเนี่ย คือคุณได้วัตถุมงคลที่ผมว่าวิเศษตรงที่เอาเนื้อชินซึ่งเป็นเนื้อมเหสวนเนื้อปทุมมาศเนื้อสุพรรณหลังผานน่ะ
ใช่ 10,000 บาทครับตอนนี้
ที่ฤาษีท่านเสกมาแล้วอ่ะ
น่าไปเลี่ยมทองนะ น่าไปเลี่ยมทอง
แล้วนี่แล้วเป็นองค์แรกที่ผมเจอด้วยปิดตาเนื้อชินอ่ะ
11,000 บาทครับ
โอ้โห ปิดตาเนื้อชินปู่บุญแล้วสวยมาก
สมบูรณ์มากเลยตรงเนี้ย
โหถ้าศักดิ์ศรีปู่บุญนะแล้วใช้เนื้อผากุมาทำแบบนี้ราคานี้นะ ต้องคิดนะ ต้องคิดให้เป็นนะเก็บพระปู่บุญเยอะแยะมากมายเนื้อชินที่ผมเจอองค์แรกนะที่เป็นพิมพ์ปิดตานะ
11,800 บาทครับตอนนี้ครับ
ผมบอกนะ นี่เป็นองค์แรกเลยนะผมจะบอกให้นะที่ผมเจอเป็นเนื้อชินอ่ะ โอ้เป็นพี่ณัฐวุฒิใช่ไหม11,800 พี่คณาทิพย์11,700ทันแต่ไม่ทัน11,800พี่ณัฐวุฒิปิดมา11,900เราคิดราคาเดิม11,800ครับ
ครับ
เหรียญพ่อลุงเหรียญนี้ไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ใช้ไม่ได้ถูกการแขวนใช้เลย
โน้ตบอกคุณโดนัทให้เขาหน่อยดิบางคนเจอตัวใหม่ออกมาเก๊อะ
ข้างหลังไง
หลังห่วงมีโดนัทนะ
ใช่ ยั่วน้ำลายไว้ก่อน นะฮะ เอาแบบเด็ดเลยนะ
อันเด็ดเลยนะพริกหรือว่ากะเพราหรือ
โอ้โหโอ
โอ้โห
ไม่เจอง่ายๆแล้วนะ รูปหล่อที่ไหน เอาว่ารูปหล่อที่แพงที่สุดของบ้านโป่งอ่ะ
อุจจันทร์มันยาง
ปู่จันทร์บ้านยาง
สวยนะทางนี้สวยด้วย
โหองค์นี้หน้าตาติดชัด ทองเท่าไหร่
โอ้โห
โหถ้าเลี่ยมรูปหล่อปู่จันทร์ที่บาทหนึ่งเลี่ยมไม่ได้นะแล้วสามห่วงด้วย
ต้องหนักต้องหนาทองต้องเยอะมากครับ
บาทหนึ่งเลี่ยมไม่ได้ สร้างแค่50 องค์
ทองแบบนี้ถ้าเลี่ยมไม่น่าต่ำกว่า20,000
โอ้ย20,000เลี่ยมไม่ได้เป็นบาทครับดูองค์เบลเลอร์เลย
40,000 ตอนนี้บาท40,000แล้วอ่ะ
บาท41,000
สวยกิ๊บแท้ถึง
ต้องบอกสร้าง50 องค์นะ ถ้าผมจำไม่ผิดเขาบอกสร้างเทได้50 องค์
บรรจุอัฐิหลวงพ่อใช่ไหมครับ
ใช่
พุทธศักดิ์สิทธิ์นะถ้าบรรจุอัฐิหลวงพ่อเข้าไปด้วยโอ้โห
ก็ รูปเหมือนของหลวงพ่ออะไรที่บรรจุอัฐิก็จะนะศักดิ์สิทธิ์หมดก็เนี่ยก็ถึงบอกว่าสร้างแค่50 องค์ จึงไม่ค่อยเจอไง คนละองค์นี้สวย
เดิมๆเลยตรงเนี้ยอย่างที่จะบอกเก็บแบบนี้ไงให้ชนะ
ใช่เก็บยังไงให้ชนะอันนี้เป็นรูปหล่อที่แพงที่สุดของบ้านโป่งแพงที่สุดแล้วไม่เห็น
องค์นี้สวยที่สุด
ในวงการแล้วเอานี้สวยไอ้เจ้าโออยู่ผมโอรู้แล้วองค์นี้สวยแต่บอกไม่เห็นในวงการแล้ว
ด้วย องค์นี้สวยที่สุดเลย พระจะ 50,000
50 องค์เขาเก็บกันจนหมดปู่จันทร์บ้านยางนี่คือที่สุดของทางนครปฐมและทั้งบ้านโป่งไง50 องค์มีเจ้าของหมดแล้วอะ แล้วดูดิว่าเจ้าของอะ ต้อง หวงแหนขนาดไหนเลี่ยมทองขนาดเนี้ย
ทองเนี่ยเห็นอย่างนี้แต่ใช้ทองหนามากนะครับ
หนาเพราะจะเลี่ยมรูปหล่อปู่จันทร์ได้นี่ต้องหนา โอ้แล้วสามห่วงอ่ะคิดดิ
ต้องเป็นทองต้องน้ำหนักทองเยอะมากถึงจะเลี่ยมรูปหล่อได้อยู่อ่ะ
อ้าว
แท้แบบมั่นใจ
สนุกละ โหถ้าให้ปู่จันทร์องค์นี้นี่ ผมว่าไลฟ์วันนี้นี่ไม่มีอะไรที่แบบว่านะ ฟินเข้ารูปหล่อที่มีแค่50 องค์
เลี่ยมมาไม่ต่ำกว่า10 ปีด้วยนะครับดูทอง
ดูดิแล้วสามทองสามห่วงที่บาทหนึ่งกูเรียกไม่ได้แน่นอนอ่ะ
ไม่ได้ต้องใช้
ก็องค์เล็กๆอย่างนี้ยังหมื่นกว่าบาทอ่ะ
เนื้อทองเยอะอะจะได้หนา
คุณดูดิคุณเอาปู่สุขไปเทียบกับรูปเหมือนปู่จันทร์ในคนละเรื่องเลยอะ
พี่มีน30,000 บาทครับ ยังไม่ได้ทองเลย
โอ้นี่30,000ยังไม่ได้ราคาทองครับ ดูจากสีกรอบทองเลี่ยมมาเป็น10 ปีใช่แล้วครับ นี่ฮะเอาทองเนี่ยคุณดูนะ เนี่ยอย่างกับพ่อกับลูกเลยแต่เอาปู่สุขไปเทียบกับ
ใช่
ปู่จันทร์องค์นี้
35,000 บาทครับ
35,000
ใช่ครับ35,000 บาท
35,000นี้น่าจะยังไม่ได้ราคาทองอ่ะ เพราะต้องมีค่าเลี่ยมภาษีพระเปล่าๆรู้ใหม่เท่าไหร่เอาว่าถลอกก็ต้องมี30,000อ่ะ
36,000 บาทครับโหนี่สวยนะครับ
คุณรู้ไหมว่ารูปเหมือนปู่จันเนี่ย พระเปล่าๆนี่ผมไม่เจอแท้ๆมาสัก5-6 ปีเลยแล้วนะ50 องค์เขาเก็บกันไปจนหมดแล้วแล้วนี่คือสวยสวยแบบเดิมสนิทคาบเบ้าเดิมสนิทองค์นี้
36,000 บาทครับตอนนี้ครับ
คุณฟังผมนะรูปเหมือนปู่จันน่ะขี้เหร่กว่านี้30,000ยังซื้อไม่ได้
38,000 บาทครับ
นี่คือถ้าคุณมีรูปหล่อองค์เนี้ยลงเป็นองค์ดาราใน YouTube ไว้นะใน Facebook ไว้นะแล้วผมบอกคุณเลยนะ50 องค์ในโลก
39,000 บาทครับ
ราคาคุณใส่เนี่ยผมนั่งผมไม่ได้เขียนราคาด้วยผมนั่งเครียดอยู่เนี่ย
39,000 บาท
แบงค์ เอ้ยไอ้แบงค์อยู่ไอ้โอ รูปเหมือนปู่จันทร์พร้อมทองนี่ราคาทอง
ของแถมพระ
นี่ราคาทองแต่พระราคาพระเปล่าๆยังไม่ได้เลยเว้ยโอ้
39,500 บาทครับ
โอ้เดินหัวโขกข้างฝาที่ว่าองค์นี้ คุณรู้ไหมรูปเหมือนปู่จันทร์แท้ๆน่ะมีองค์ยุคหลังอ่ะเล็กกว่านี้ถ้ายุคแรกคือใหญ่ล่ำพระเปล่าๆ40,000ถ้าสวยๆแบบนี้ไม่มีใครขายคุณหรอก
40,000 บาทครับตอนนี้
แล้วทองนี่ต้องมี40,000อ่ะ
40,000 บาทแล้วครับตอนนี้ครับ
โอ้ผมบอกเลย นี่ตาย
40,000 บาทครับซื้อทองซื้อพระครับ40,000
โหย
บาท
ตาย ต้องบอกนี่ ต้องบอกตายแน่นอนครับเอาใครได้เป็นเจ้าของนี้ไปดูกันครับผม โอ้โหองค์นี้ใครได้ไปครับ
พี่มีนแถมทอง อาจารย์เสียงหลงเลยส่งสั่นอาจารย์เลยครับองค์นี้
โอ้โห นี่ฮะ นี่ ไม่จี๊ดให้รู้ไป ก็ถือว่าเป็นวันดีหนึ่งวันอ่ะนี่เหรียญหลวงพ่อทองอยู่ สวยๆเมื่อวานให้เข้าไป2495เมื่อวานสวยๆ10,000 กว่าบาทมั้ง อ้าวเหรียญนี้ใครอยากมีเหรียญหลวงพ่อทองอยู่ นี่วัดประชาเหรียญนี้ พิงเขาว่าปิดไว้ให้เป็นวันสงกรานต์เลย เหรียญนี้เอา 3,500
โอ้โห3,500
เอา 3,500
พี่นึกว่าจะสัก60,000ราคานี้ปล่อยไม่ได้
โอ้โหอ่ะ 3,500 ต้องปิดอยู่แล้ว
ปิด3,500ครับขอบคุณครับ
นะพี่ขอบคุณที่รักกันเหรียญหายากของวัดประชา